สวัสดีครับ พบกับเรียนบัญชีกับครูริชาร์ดนะครับอ่ะวันนี้เรามีเรื่องที่จะมาตอบคำถามเพื่อนๆของเรา1คำถามนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของความแตกต่างของการบัญชีต้นทุนนะครับ ระหว่างงานสั่งทำนะครับ กับต้นทุนช่วงการผลิตนะครับ ทีนี้ ในรายวิชาของบัญชีต้นทุนเนี่ยนะครับเขาก็จะว่าด้วยเรื่องราวของการจัดทำข้อมูลนะครับสำหรับธุรกิจที่มีลักษณะพิเศษนะครับยกตัวอย่างไอศครีมตัวนี้นะครับ ในรูปแบบของบัญชีต้นทุนเนี่ยก็คือเขาเนี่ยให้เราบริหารจัดการแล้วก็บันทึกบัญชีนะครับ เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้นจากการทำไอศครีมแท่งนี้นะครับ การทำไอศครีมเนี่ยจะประกอบไปด้วยต้นทุนนะครับในการหล่อหลอมออกมาเป็นไอศครีมที่พร้อมจำหน่ายเนี่ยทั้งหมด 3 ต้นทุนนะครับ นั่นคือ DM คือ <laughs> direct material นะครับ DL นะครับ แล้วก็ OH DM คือ material นะครับ L คือ labor นะครับ DL คือค่าแรงนะครับ แล้วก็ OH ก็คือค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยก็จะออกมาเป็นต้นทุนในการผลิตไอศครีม 1 แท่งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวัตถุดิบเจอกันแล้วดูดเข้าหากันแล้วออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็ไม่ใช่เนาะต้องผ่าน แรงงานนะครับในการดำเนินการ จัดทำนะครับ ดังนั้นก็ เป็นแรงงานทางตรงนะครับ แล้วก็ OH คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ ทีนี้ในการ ควบคุมตัวของต้นทุนเนี่ยในการบันทึกข้อมูลของต้นทุนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการบันทึกข้อมูลเนี่ยอยู่2ลักษณะใหญ่ๆนะครับ คือต้นทุนงานสั่งทำ นะครับ กับ ช่วงการผลิต นะครับ ทีนี้คำว่าต้นทุนงานสั่งทำกับช่วงการผลิตอะเราต้องทำความเข้าใจก่อน ถ้างานสั่งทำก็คือ สั่งทำเชอรี่ สั่ง 10,000 ชิ้น เราก็ทำ 10,000 ชิ้นจบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้นทุนงานสั่งทำแต่พอต้นทุนช่วงการผลิตก็คือผลิตแต่เชอรี่ ผลิตแต่เชอรี่ตลอดทั้งปีทั้งชาติเนี่ยไหมครับผลิตแต่เชอรี่ออกทั้งปีทั้งชาติดังนั้นต้นทุน ตัวของ การสั่งทำกับช่วงการผลิตเนี่ยจึงมีการเก็บข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับอ่ะเรามาดู5อย่างนะครับเขาแบ่งออกแล้วนะครับคือ5อย่าง นะครับที่มันแตกต่างอย่างชัดเจนอันที่1ครับลักษณะของสินค้า ถ้าเป็นงานสั่งทำเราจะสังเกตครับเนื่องจากมันเป็นการรับสั่งทำสั่งทีทำทีดังนั้นสินค้าที่เหมาะกับลักษณะงานแบบนี้คือสินค้าที่มีความหลากหลายและแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงการผลิตก็คืออย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกผลิตเชอรี่ทั้งปีทั้งชาตินะครับดังนั้นลักษณะสินค้าจะเหมือนกันหรือคล้ายกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวของสินค้าแล้วนะครับตัวที่2ครับมาดูกระบวนการผลิตครับ กระบวนการคือวิธีการผลิตถ้าเป็นงานสั่งทำจะผลิตตามคำสั่งของลูกค้ามึงสั่งกูทำสั่งเท่าไหร่ทำเท่านั้นนะครับตามจำนวนที่ลูกค้าเขาเกิดความต้องการ นี่คือลักษณะของงานสั่งทำนะ แต่พอเรามามองตัวของต้นทุนช่วงการผลิต จะผลิตต่อกันไปเลยครับหลับหูหลับตาผลิตครับจำนวนมากนะทีนี้ ไอ้การ วิธีการผลิตเนี่ยทั้งสองอย่างเนี้ยมันจึงเป็นวิธีการที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับดังนั้นการบันทึกบัญชีต้นทุนการรับรู้ต้นทุนจึงแตกต่างกันนะครับ เรามาดูอันที่3ครับ การเก็บต้นทุน นะครับการเก็บข้อมูลของต้นทุนอย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอก สินค้า1ตัวกว่าจะผลิตได้ต้องประกอบไปด้วย DM DL OH ใช่ไหมครับทีนี้การสะสมต้นทุนก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็น งานสั่งทำนะครับ เราจะแยกต้นทุน ในแต่ละงาน1งานต้นทุน1อย่างครับงานชิ้นนี้อาจจะใช้4งาน เดี๋ยวเอาไหมงานชิ้นนี้อาจจะใช้5งานงานชิ้นนี้อาจจะใช้10งาน ในการทำ นะครับกระบวนการ1กระบวนการเนี่ย นะครับเวลาเรารับสั่งทำอย่างเช่นอาจารย์เนี่ยสั่งเสื้อ สกรีน นะครับสมมติอาจารย์สั่งเสื้อสกรีน เสื้อสกรีนมันจะมี สกรีนเฉพาะขาว ลายเส้นอย่างเดียวอาจจะมี2ขั้นตอน คือสกรีน2สีแต่พอสกรีน7สี7แสก พอสกรีน7สีก็จะมีกระบวนการเพิ่มขึ้น7กระบวนการดังนั้นครับต้นทุนแต่ละกระบวนการเนี่ยจึงมีความแตกต่างกันในแต่ละสินค้านะครับ โอเคไหมอันที่2ครับผมถ้าเป็นต้นทุนช่วงนะครับเนื่องจากว่าต้นทุนช่วงเนี่ยเราผลิตไปเลยนะผลิตไปไม่ได้สนใจอะไรนะครับดังนั้นตัวของต้นทุนช่วงเนี่ยจึงมีลักษณะการ จัดมูลค่าของต้นทุนตามแต่ละแผนกเช่นแผนกขึ้นรูป นะครับอย่างสมมติอาจารย์ต้องการทำขนม1ห่อก็จะมีเอาแป้งมาผสม แผนกผสมแป้งเสร็จแล้วเป็นแผนกขึ้นรูปแผนกอบแผนกทอดแล้วก็แผนกบรรจุนะครับเราก็จะแยกเป็นแผนกต้นทุนแผนกใครแผนกมัน นะครับโอเคไหม ต่อมาครับการหาต้นทุนต่อหน่วยต้นทุนต่อหน่วยจะหาจากไหนต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยง่ายๆครับทั้งสองวิธีเราจะดูสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับสินค้าที่ผลิตเสร็จนะเนื่องจากว่าถ้าเป็นงานสั่งทำ มันจะรับคำสั่งแล้วก็ทำดังนั้นครับการจะนับราคาต้นทุนต่อหน่วยได้ต้องรอมันผลิตเสร็จเท่านั้น ต้องรอมันผลิตเสร็จเท่านั้นนะเสร็จคือเสร็จหมดเลยเราถึงจะหาต้นทุนได้ แต่ถ้าเป็นแบบต่อเนื่องนะครับต้นทุนช่วงเราสามารถหาได้ ตลอดทุกเดือนเราสามารถคำนวณได้เลยนะครับทุกสิ้นงวดเราสามารถคำนวณได้เลยเพราะงวดหน้ามันก็ผลิตเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงโอเคไหมยกนอกจากเปลี่ยนเครื่องจักรอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้สุดท้ายครับเวลาที่เขาจะรายงานการทำรายงานครับ เวลาเขาเขียนรายงานของต้นทุนเนี่ยถ้าเป็นต้นทุนงานสั่งทำนะครับเขาจะแยกเป็นงานครับ เพราะอย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอก ตอนที่เราทำต้นทุนตอนที่เราสะสมต้นทุนเนี่ยเราสะสมเป็นงานดังนั้นครับเวลาเรารายงานเราก็เลยต้องรายงานเอกสารเป็นแต่ละงานนะครับว่าแต่ละงานเนี่ยมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ แต่พอถ้าเป็นต้นทุนช่วงครับเราจะมองตัวของต้นทุนตามแต่ละแผนกดังนั้นครับการเขียนรายงานเราจะเขียนเป็นภาพรวมของแผนกนั้นๆนะครับโอเคไหม ดังนั้นครับไม่ว่าจะเป็นระบบต้นทุนงานสั่งทำหรือต้นทุนงานช่วงนะทั้งสองระบบนี้เนี่ยก็เป็นการเก็บข้อมูลเหมือนกันแต่แค่ ช่วงของการเก็บมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองดังนั้นครับถ้าเราทำบัญชีต้นทุนหรือเรียนวิชาบัญชีต้นทุนจุดหนึ่งที่เราจะต้อง ดูก่อนในการ ทำความเข้าใจนั่นคือกระบวนการหรือ process นะครับของตัวต้นทุนนั้นๆถ้าเรารู้กระบวนการเรารู้ process นะครับลูกเราจะทำบัญชีได้อย่างถูกต้องดังนั้นไอ้คนที่มันทำงานบัญชีมันเลยจะต้อง วางระบบบัญชีก่อนการวางระบบบัญชีทำยังไงเราก็ต้องไปไม่ใช่นึกอยากจะวางก็วางนะต้องไปดูระบบ กิจการนั้นๆก่อนว่ามีรูปแบบ การดำเนินการอย่างไรแล้วค่อยไปวาง ระบบบัญชีเพื่อให้สอดคล้องกับกระบวนการในการทำงานในระบบนั้นๆนะครับ โอเคนะก็ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้สำหรับความแตกต่างนะครับของต้นทุนงานสั่งทำกับ ระบบต้นทุนช่วงการผลิตนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปอาจารย์ก็จะมีเรื่องเล่านะครับในเรื่องต่างๆแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดถ้าเราต้องการ ให้อาจารย์ริชาร์ดเฉลยแบบฝึกหัดตรงไหนรบกวนพวกเรานะครับคอมเมนต์เข้ามานะใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือ inbox เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook เรียนบัญชีครูริชาร์ดนะครับแล้วก็ในส่วนของ YouTube เรียนบัญชีครูริชาร์ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า